สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพลล่ะ
ใช่ใช่
แพล
บอกการเลยค่ะบอกการ
ไปพี่แป้งก็ไปกันเลยบอก หันออกไปหุ่นที่ลา สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ยุ้ยมานี่พี่ยุ้ย
ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ วิดีโอ
ปาก
พูดได้ก่อนพูดได้ก่อน
วันที่หนึ่งกับวันที่ห้าวันที่หนึ่งอยู่พระประแดง วันที่ห้าอยู่ตลาดรวยทรัพย์
พูดได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองจ้า
ไม่พัชรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ย
สวัสดีเป็นผู้ใดดิตุ๊กติ๊กหน่อย สวัสดีค่ะพี่น้องมื่อนี้นะคะสิมาเชิญชวนพี่น้องสุขุมสุขคนกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ใช่ไหมวันนี้เรามาปะทะกันวันแรกถือว่าเป็นวิกแตกมาก ตอนนี้คนประมาณสามแสนกว่านะแต่ว่าพี่น้องผู้ใดเขามาจับมือผู้ใดหรือว่าเขามาไก่ผู้ใดเชิญชวนพี่น้องไปวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งค่ะอยู่ที่พระประแดงอาเขต
แมน
แพรวพราวเต็มวงแม่ที่ใหญ่ละกะ
ใหม่พัชรีจ้ะแล้วก็
แน่นอน
ถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งไปบ่หอดคนหลายคนเขาไปจับมือเจ้าบ่ได้ไปวันที่ห้า
วันที่ห้าอยู่
ตลาดรวยทรัพย์
เคหะบางพี
แมนแล้วค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลไปให้กำลังแรงใจหมองหัน
ย้ำอีกทีหนึ่ง
แมน
วันที่หนึ่งวันแรงงานอ่าพระประแดงอาเขต
หนึ่ง พระประแดงอาเขต
แล้วก็วันที่ห้าเคหะบางพีตลาดรวยทรัพย์นะคะพอกับห้องสองคนแล้วก็ทีมงานคือเต็มมวนแท้แน่นอน
เอาจริงๆหน่อยมานั่นเด้อ
มามาก็ก็หมายคือว่าตอนนี้ตุ๊กติ๊กหน่อยเบิ้งลูกเพราะว่าลูกเนี่ยออกลูกเขาไม่มีอะไรเบิ้งลูกถ้าเกิดว่ามาเราบ่มีเบิ้งลูก
สรุปแล้วให้ออกลูก
ลูกลูกตุ๊กติ๊กหน่อย เราไม่ต้องสืบแพ้เปิดไม่ข่อยเด้อ
เอาอย่าง
ลูกข่อยว่ามันคน
เป็นอย่าง
หมาหน่อย
กำลังมาสิว่าสู้เฮ็ดกันท่าใดสู้ได้ลูก
ห้าตัวมันเอาจังไดก็ฝากพี่น้องไว้น้ำแดงกันแล้วกันค่ะอย่าลืมใหม่กำลังแรงใจนะคะแพรวพราวแสงทองเต็มวงพร้อมกับไมบัสลีอย่าลืมมาม่วนน้ำกันกันแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันจ้า
เจอกันค่ะ เลิ
ใจไม่ออกมาก
เอาเหยียบแม่
เสือมาแล้ว
เอาเพื่อนฉันไปไหน
สิไปถ่ายรูปกับสิเป่าเมื่อไปขายของมืออื่น
อุ้ยไทยเห็นเนี่ย
เปียกด้วยค่ะเปียก
พี่มิ่งว่าพี่มิ่งมาได้ไปสัตว์เด้อ ลูกใครอยากไปขอสิฝากไปขายของต่อ
เร็วเร็วเร็วคือเวียนมาฝากเนี่ย
โอ้ยขอยุดเพิงมือยังว่า
ใส่ผมเนี่ย
กินหอดหลายกินหอดกินหอด ดังมาเลยเป็นเจ้าเจ้าเออมัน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 เด้อ
ฟังฟังด้วยกันเด้อ ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบ เพราะว่าวันนี้สองงานเลยไม่ได้พักเลย
รูปหนึ่งแม่